สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็ เอาพระสายหลวงปู่ทวดมาอีก มาให้เพื่อนพิจารณา นะ เป็นสายเป็นพระที่เขาเรียกว่าเป็นพระกริ่งอ่ะ ไม่ใช่พระกริ่งเนี่ยเป็นพระอุดกิ่ง คือรุ่นเนี่ย คือนะ เพื่อนๆเขาเข้าใจนะว่า นะ มันมีกริ่งข้างในอ่ะแต่ว่า คือถ้าเป็นปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันเป็นปีหนึ่งหนึ่งไหม ถ้าหนึ่งหนึ่งเขาก็จะมีตัวอุหรือตัวอะไรตัวยันอย่างเงี้ยอุดนะแต่ตรงนี้มันไม่มีไง ก็ไม่ทราบว่ามันตรงกับรุ่นนะแต่ผมดูพิมพ์แล้วมัน นะ มันใกล้เคียงกับปีหนึ่งหนึ่งอ่ะ นะเพื่อนๆดู นะ นะวัดช้างให้อุดกิ่ง คือพอมาหาข้อมูลน่ะ ข้างหลังเมื่อกี้มันมันไม่เจอแบบนี้นะแต่ไม่รู้นะอันนี้ให้เพื่อนๆลองลอง ลองคอมเมนต์เข้ามาผู้รู้นะครับครูบาอาจารย์ที่ที่ท่านรู้ท่านท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะสายตรงทางภาคใต้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ฮะ กรุณาด้วยครับกรุณาหน่อย กรุณาให้ความรู้นะครับ นะครับให้ข้อมูลมาให้ผมด้วย นะ คือผมดูแล้วเออมันมีกริ่งไงแล้วมัน พิมพ์พระเนี่ยมันเหมือนเหมือนออกปีหนึ่งหนึ่งถ้าปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะเพราะว่า ท่านอาจารย์ทิมไง เป็นไง ท่านอาจารย์ทิมปลุกเสกแต่ถ้าหลังจากนั้นมาแล้วมันไม่ทันไงแต่ว่า ด้วยที่แบบว่าเฮ้ยเราก็ นะ ถ้ามันมีเฮ้ยมีไอ้นี้ตรงนี้แล้วก็นั่นหน่อยก็เออมันน่าจะเป็นปีหนึ่งหนึ่งแต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีตูดที่เป็น ตัวยันไงเวลาอุดกิ่งเนี่ยผมขวาข้อมูลอยู่แต่ว่า ผมผมก็เอ๊ะมันมันไม่เจอไงในสิ่งที่ นะครับที่เรา ค้นคว้าหาข้อมูลอ่ะแต่นี้ว่า บางทีอ่ะ บางอย่างเนี่ยถึงบอกว่าผ้าเนี่ยบางทีเราเออบางทีมันไม่ได้อุดแบบนี้ก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้อุดแบบมียันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าด้วยความที่ เราอย่าเชื่อเราอย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองไงคือทุกอย่างเนี่ยถึงบอกว่า เวลาดูพระเนี่ยนะ ถ้าเราไม่เข้าข้างตัวเองเราก็ จะปลอดภัย นะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราคิดอะไรก็แล้วแต่เข้าข้างตัวเองเนี่ยนะโอกาสที่มันจะ หลงประเด็น โอกาสที่มันจะมีข้อผิดพลาด ก็สูง เพราะเราคิดว่าเราใช่เราใช่ นะคนที่มัน หลงตัวเองเนี่ยนะและเข้าข้างตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองคือกูดีตลอดอะว่าอย่างเงี้ยว่า ไม่เคยมองว่า ตัวเองผิดเนี่ย อันตราย อันตรายเพื่อนๆนะครับ การมองคนอื่น และยอมรับความเห็นคนอื่นยอมรับตัวคนอื่นบ้างเนี่ย นะครับมันมีประโยชน์นะ มันเป็นส่วนดีเขาเรียกว่าถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่บอกเราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะ เก่ง รู้ ก็อวดโง่ก็ได้ เพื่อนๆเข้าใจไหม เรารู้แต่บางอย่างเราไม่ควรพูดก็ได้เราแกล้งโง่ไปซะก็ได้ ถูกไหมครับ หรือบางเรื่องเนี่ย นะ เราอวดเก่งเก่งซะทุกเรื่องอ่ะกูรู้หมดกูรู้ดีทุกเรื่องบางทีก็ทำให้เรา คนไม่ชอบเรา ก็มี ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการวางตัวเป็นกลางเนี่ยดีที่สุด สายกลางเนี่ยที่พระพุทธเจ้าบอกอ่ะ มันเป็นสายที่แบบว่าเดินแล้วมัน นะ มันมีความปลอดภัยอ่ะ นะครับ มีความปลอดภัยอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่เราไปเอียงซ้ายเอียงขวาหนักไปข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย มันก็มี โอกาสผิดพลาดและมีอันตราย นะครับเหมือนกันครับนี่ผมไม่รู้อะไรพี่ผมไม่รู้ผมก็บอกผมไม่ทราบผมขอข้อมูลเพื่อนๆนะ ขอครูบาอาจารย์หรือใครเข้ามาคอมเมนต์เห็นแบบเป็นยังไงทุกคลิปนะครับที่ผมทำลงไปเนี่ยด้วยเจตนาที่อยากจะหาความรู้ บางอย่างเราไม่รู้ นะครับ ก็ตอบว่าไม่รู้ แล้วก็หาข้อมูลถ้าท่านมีข้อมูลแล้วก็มาตอบมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมหลายๆท่านน่ะในคลิปอ่ะ นะเข้ามีคนคอมเมนต์เข้ามาแล้วมีคนมาดูแล้วก็เอ้ยมีการตอบโต้เขาเรียกว่า ให้ข้อมูลที่ดีซึ่งกันและกันเนี่ยมันมีประโยชน์เพื่อนๆนะครับมันมีประโยชน์มากกว่าที่เราไปฟังคำโฆษณา นะ เราไปดูคนขายพระเราก็จะได้ฟังแต่เรื่องที่แบบ โอ้โหดีทั้งนั้นน่ะ แต่เวลาคอมเมนต์ในคลิปร่วมกันเนี่ยเป็นการทั้งแสดงออกซึ่ง เหตุผลตรงไปตรงมา ถ้าเมื่อไหร่ถ้าบอกว่าเออพระองค์นี้ไม่ดีนะครับพี่เอออย่างนี้ไม่ดีเพื่อนก็แย้งมาผมก็จะถามว่าไม่ดีแล้วท่านมีอะไรแนะนำผมไหม เวลาดูอย่างเงี้ยดูยังไงถูกไหมครับพี่สังเกตยังไง เราก็จะได้ไปหาข้อมูลเราก็จะไปดูเออเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ตรง หรือมันไม่เหมือนคนอื่นเขาหรือมันไม่แท้แท้ไม่แท้ยังไง ถูกไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ นะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเกิดประโยชน์กับสังคมส่วนรวมอะนะครับนี่คือข้อมูลที่ดีนะ ผมนึกว่าผมทำคลิปนี่ผมมีเจตนาอยากจะ ให้มันได้รู้ความรู้ร่วมกันทุกคนอะ ให้ความรู้ร่วมกันทุกฝ่ายอย่างเงี้ยผมดูไม่ไม่ดูแล้วแบบ พิมพ์มันคล้ายแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ตรงกันสักทีเดียวแต่มันก็มีกริ่งผมถามว่า ถ้าในมุมมองผมเอ๊ะ หรือว่าตอนที่อุดองค์นี้แล้วมัน ไอตัวอุดมันหมดหรือเปล่าเลยปิดตูดไปเลยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม นะ ก็เลยปิดไปเลยอย่างเงี้ยไม่มีตัวโค้ดตัวอะไรปิดอ่ะคือปิดไปเลยก็หล่อปิดทับไปเลยแต่ว่าเอากริ่งเข้าไปแล้วเห็นไหมตะไบเก็บไปเลยอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือการวิเคราะห์การคิดไง ถึงว่าเวลาคิดเนี่ยมันคิดได้หลายอย่างไงแต่ว่า ด้วยข้อเท็จจริงอะไรแล้วแต่มันก็สู้คนที่เขาเห็นมีข้อมูลเพราะว่า นะครับมีข้อมูลมี ของดูเยอะๆเป็นคนท้องที่หรือยังไงอย่างเงี้ย แต่ยังไงมันก็สู้คนที่เขามีมีการดูมีของดูเยอะๆก็ที่ผมบอกว่าเขามาเซียนเนี่ย เขามีของดูเยอะ แต่ของดูเขาเยอะเขาก็อาจจะไม่มีมีหมดทุกอย่างก็ก็ได้ไง ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูเราก็วิเคราะห์กันไปว่าเออความเป็นไปได้มันเป็นยังไง เขาเรียกว่าเป็นการ analysis การวิเคราะห์ analyze ขึ้นมาการคิดขึ้นมา มันก็จะทำให้เออ มุมมองหรือวิธีคิดเรากว้างขึ้นกว้างขึ้นจากที่ที่ผมเคยบอกว่า ถ้าเราไปเรียนครูพักรักจำหรือเรียนจากครูบาอาจารย์ที่บอกให้ดูแต่ตำหนิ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 ก็จะจำอยู่แค่นั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปเจอเหตุการณ์ที่มันมากขึ้นเฮ้ยพระเนื้อเดียวกันนู่นนั่นมีกัน นะความคมชัดเป็นอย่างนี้พระปั๊มต้องเป็นอย่างนี้ปั๊มมันต้องอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีมุมมองขึ้นมาได้อีกแบบหนึ่งผมนึกว่า พระเนี่ย ถ้าเป็นยุคโบราณถ้ามันมีมีเครื่องปั๊มขึ้นมาเนี่ยนะ ยุคปี สองพันสี่ร้อย กว่าก็แล้วแต่นะ นะจะเป็นปั๊มรุ่นแรกตั้งแต่เอาปั๊มเหรียญขึ้นมาเมื่อปั๊มเหรียญมันต้องมีปั๊มปั๊มเหรียญปุ๊บก็ต้องมีขอบเหรียญเห็นไหม ถูกไหมครับ มีขอบสตังค์มีขอบโน่นขอบนี่มันเนี่ยขอบเนี่ยมันมีมานานแล้ว ก็ต้องมีพระปั๊มเหมือนกันเพื่อปั๊มเนี่ยเป็นพระปั๊มปั๊มก็ต้องมีตั้งก็ต้องมีขอบอ่ะมันจะจะเป็นขอบเลื่อยหรือขอบกระบอกอย่างเดียว อาจจะมีขอบเป็นฟันเฟืองก็ได้ เป็นฟันก็ได้อย่างเงี้ย เป็นซี่อ่ะจะเรียกฟันตัดน่ะ ผมว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ ถ้ายุคก่อนๆยุค สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่า สองพันแปด สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่า ถ้าปั๊มเนี่ย ยังไงก็ต้องมีตัวตัด ความคิดผมนะ ถูกผิดผมไม่รู้ แต่ว่าเวลามองเนี่ยมันต้องมอง การปั๊มมันปั๊มมานานแล้วล่ะไอ้ที่บอกว่าผ้าปั๊มไม่ไม่มีอ่ะไม่เป็นไปไม่ได้ เมื่อมันมีเครื่องปั๊ม เมื่อมันมีอะไรปั๊มมันต้องปั๊มผ้าได้ ก็ต้องปั๊มหนิปั๊มเงินได้ก็ต้องปั๊มผ้าได้ เพราะเอามาทำธุรกรรมไง เอามาทำธุรกิจไง แต่มานั่งปั๊มแต่เสียงกระสาบเหรียญกระสาบอย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อมันเทคโนโลยีมัน ปีหนึ่งสองปีเมื่อมีคนนำเข้ามา มันก็ต้องกระจายตัวไปนักธุรกิจก็ต้องเอานำเข้ามาเอาเข้ามานะครับ นี่คือหลักคิดผมผิดถูกไม่ว่ากัน เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะ โอเค เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะ สวัสดีครับ